ปาฏิหาริย์หลวงพ่อเยื้อนเจอของดี ในวังหลวง รัชกาลที่10รู้ทั้งที่ยังไม่ตาย สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ ฟังแล้วขนลุก หลวงพ่อเยื้อนขนาดในวังยังต้องการตัวท่าน เรื่องราวของพระเกจิอาจารย์ท่านหนึ่งที่หลายคนอาจจะรู้จักหรือไม่รู้จักก็ได้ แต่เมื่อได้ฟังเรื่องราวของท่านแล้ว รับรองว่าจะทำให้เราได้ตระหนักถึงพลังของการปฏิบัติธรรมอย่างแท้จริง หลวงพ่อเยื้อนพระอริยสงฆ์แห่งวัดเขาศาลาจังหวัดสุรินทร์ ท่านเป็นพระที่มีเรื่องน่าอัศจรรย์มากมายทั้งเรื่องของการปฏิบัติธรรม การสอนธรรมให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และที่น่าทึ่งที่สุดคือเกศาของท่าน กลับแปรสภาพเป็นพระธาตุ หลวงพ่อเยื้อนเคยเปิดเผยกับลูกศิษย์ว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10 ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงมีพระทัยฝักใฝ่ในการปฏิบัติธรรมอย่างมาก ในแต่ละวันพระองค์ทรงสวดมนต์เป็นเวลานานมาก และ ทรงนั่งสมาธิถึงวันละ3 ชั่วโมงเลยทีเดียว นี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลยนะคะสำหรับพระมหากษัตริย์ที่มีภารกิจมากมายแต่ยังคงหาเวลามาปฏิบัติธรรมอย่างจริงจัง และที่น่าสำคัญพระองค์ทรงนิมนต์พระเกจิอาจารย์ต่างๆ ให้เข้าไปสอนธรรม กรรมฐานสอนภาคปฏิบัติแก่พระองค์ ในพระราชวังอยู่บ่อยครั้ง แล้วท่านรู้ไหมคะว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีญาณอย่างรู้อย่างไร พระองค์ทรงทราบด้วยพระญาณว่าหลวงพ่อเยื้อนเป็นพระอรหันต์ที่แท้จริง โดยเหตุนี้เองที่พระองค์จึงทรงเกิดความศักดิ์สิทธิ์และเกิดความเชื่อมโยงทางธรรมกับหลวงพ่อเยื้อนอย่างลึกซึ้ง เรื่องนี้ทำให้เราเห็นว่าการปฏิบัติธรรมอย่างแท้จริงนั้นไม่ได้จำกัดอยู่แค่พระสงฆ์หรือผู้ที่อยู่ในป่าเท่านั้น แม้แต่พระมหากษัตริย์ที่มีภารกิจมากมายก็ยังปฏิบัติธรรมได้อย่างลึกซึ้งและต่อเนื่อง และมาถึงส่วนที่หลายคนอยากรู้กันมากที่สุดค่ะ นั่นคือเรื่องของเกศาของหลวงพ่อเยื้อนที่แปรสภาพเป็นพระธาตุ มีโยมท่านหนึ่งได้ถามหลวงพ่อเยื้อนถึงเรื่องนี้โดยตรง และหลวงพ่อก็ได้ให้คำอธิบายที่น่าทึ่งมากๆ หลวงพ่อเยื้อนบอกว่าเกศาของท่านผ่านการเปลี่ยนแปลงหลายขั้นตอน ตอนแรกมันเหมือนไข่ปลา จากนั้นเส้นผมก็แตกออกมาเป็นแก้ว จากแก้วก็กลายเป็นฟองละออง และจากละอองนั้นก็แยกตัวออกมาเป็นเม็ดกลมๆ ที่เป็นพระธาตุ เรื่องนี้ทำให้หลายคนในหมู่บ้านคิดว่าหลวงพ่อเยื้อนเป็นพระอรหันต์แน่นอน แต่รู้ไหมคะว่าหลวงพ่อตอบอย่างไร ท่านบอกว่าผมไม่ใช่พระอรหันต์แล้วก็มีคนถามต่อว่าแล้วทำไมเกศาของท่านถึงเป็นพระธาตุได้ล่ะครับ หลวงพ่อตอบว่ามันเป็นพระธาตุเป็นธาตุอารมณ์ เป็นอารมณ์ของกรรมฐาน เป็นอุทาหรณ์ที่แสดงให้เห็นว่าผู้ที่ปฏิบัติธรรมอย่างจริงจัง เมื่อธรรมนั้นไปถึงที่สุดแล้วมันจะเป็นอย่างไร และต้องเดินทางในเส้นทางแห่งธรรมอย่างไร จึงจะไปถึงจุดที่เป็นพระธาตุได้ หลวงพ่อบอกว่าท่านได้พูด เพราะท่านยังไม่ตาย เพราะรู้ว่าจิตนั้นจะไปตรงไหนถึงจะเป็น ถ้าจิตถึงตรงนั้นแล้วก็จะเป็นพระธาตุแน่นอน ท่านเคยถามหลวงปู่เทศเทศรังสี และหลวงปู่อาจารย์ ท่านอื่นๆ และท่านเหล่านั้นก็ยืนยันว่า ถ้าทำให้ท่านพูดนี้เป็นอย่างนั้น หมายความว่าของท่านจะเป็นพระธาตุแน่นอน หลวงปู่หลุย หลวงปู่คำดี ท่านเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นพระเกจิอาจารย์ที่ยืนยันเรื่องนี้เหมือนกัน แล้วพระธาตุมันหมายความว่าอย่างไรกัน หลายคนอาจสงสัย หลวงพ่อเยื้อนอธิบายว่าจิตของท่านนั้นเป็นธาตุของธรรม มันเป็นธรรมธาตุ ธรรมธาตุนี้คือความบริสุทธิ์ ความบริสุทธิ์จนไม่มีอะไรมากั้นอยู่แล้ว ความบริสุทธิ์ของจิตมันถึงขั้นเหมือนอากาศ หลวงพ่อบอกว่าจิตของท่านเป็นอากาศมาตั้งแต่วันที่1 วันที่2ที่บวชจนถึงปัจจุบัน มันก็เหมือนกับอากาศอยู่ อะไรก็ตามที่จะมากระทบกระเทือนมันก็เป็นคนละเรื่องไปแล้ว นี่คือจิตที่บริสุทธิ์อย่างแท้จริง จิตที่ไม่มีอะไรมาเกาะแกะมาเกี่ยวข้อง ไม่มีอะไรมาทำให้เปลี่ยนแปลงได้ เหมือนอากาศที่ว่างโล่ง ไม่มีอะไรมาบดบังได้ ฟังดูแล้วเนื้อความเข้าใจของคนธรรมดาใช่ไหมล่ะคะ แต่นี่คือเหตุผลของหลักปฏิบัติธรรมที่แท้จริง หลวงพ่อเยื้อนมีคำสอนที่ล้ำค่ามากๆ ท่านได้เทศนาโปรดญาติโยมที่โรงพยาบาล บ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี เมื่อวันที่ 6 สิงหาคม พุทธศักราช 2558 ท่านกล่าวว่าโลกพูดแล้วไม่สิ้นสุด แต่ธรรมะพูดแล้วสิ้นสุด สิ้นสุดเพราะไปสู่ความว่าง ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เพราะถ้าเราพูดไปเรื่องโรค พูดเรื่องสังขารมันไม่มีวันจบ วันนี้เกิดเรื่องหนึ่ง พรุ่งนี้เกิดอีกเรื่องหนึ่ง มันหมุนเวียนไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด แต่ธรรมะไม่เป็นอย่างนั้น ธรรมะที่พูดแล้วไม่สิ้นสุดนั้นไม่ใช่ธรรมนั้น สังขารถ้าใครเอาสังขารมาพูด ไม่เคยเห็นว่าสิ้นสุดตรงไหน ท่านหมายความว่าถ้าเรายังพูดถึงเรื่องภายนอก เรื่องวัตถุ เรื่องที่เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ นั่นไม่ใช่ธรรมะที่แท้จริง นั่นคือสังขารคือสิ่งที่ปรุงแต่ง แต่ธรรมะที่แท้จริง ถ้าธรรมนั้นจะพูดแล้วจบ มันมีที่จบ มันจบ ที่ใจเจ้าของไปเจอจิต มันจบเลย เพราะมันไม่ไปที่อื่น ลองคิดดูนะคะ ธรรมะที่แท้จริง มันจบที่ไหน จบที่ใจของเราเอง ไปเจอกับจิตที่แท้จริง เมื่อเจอแล้วมันจบเลย ไม่ต้องไปที่อื่นอีกแล้ว สุดท้ายของธรรมก็คือ เข้าไปสู่สุญญตา สุญญตราคือความว่าง ความว่างจากกิเลส ความว่างจากอุปทาน ความว่างจากทุกสิ่งที่มัวหมอง นั่นคือจุดสูงสุดของธรรม จากเรื่องราวของหลวงพ่อเยือน เราได้บทเรียนอะไรบ้าง 1. คือการปฏิบัติธรรมอย่างแท้จริง ไม่มีข้อจำกัด ไม่ว่าจะเป็นพระมหากษัตริย์หรือคนธรรมดา ถ้ามีใจจริง ปฏิบัติจริง ก็สามารถบรรลุธรรมได้ 2. คือปาฏิหาริย์หรือสิ่งมหัศจรรย์อย่างพระธาตุ มันไม่ใช่จุดมุ่งหมาย แต่มันเป็นผลธรรมชาติที่เกิดจากการปฏิบัติที่บริสุทธิ์ 3. คือธรรมะที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่คำพูดมากมาย แต่อยู่ที่การนำไปปฏิบัติ จนกระทั่งจิตใจเข้าถึงความว่าง เข้าถึงสุญญาตรา 4. ความบริสุทธิ์ของจิตนั้นเหมือนอากาศไม่มีอะไรมากั้น ไม่มีอะไรมาเปลี่ยนแปลงได้ นี่คือจุดหมายของการปฏิบัติธรรม เรื่องราวของหลวงพ่อเยือนทำให้เราเห็นว่าพระอริยสงฆ์ยังมีอยู่ในยุคนี้ และธรรมะของพระพุทธเจ้าก็ยังคงมีพลังอำนาจเหมือนเดิม ถ้าเรามีศรัทธามีความเพียรและปฏิบัติอย่างถูกต้อง เราทุกคนก็สามารถเดินตามรอยเท้าของท่านได้ วันนี้ขอฝากคำสอนของหลวงพ่อเยือนไว้ให้ทุกคนได้ใคร่ครวญ ธรรมะพูดแล้วสิ้นสุด เพราะไปสู่ความว่าง ขอให้ทุกท่านมีสติมีปัญญาและเดินบนเส้นทางแห่งธรรมด้วยความมุ่งมั่น และความมั่นคงนะคะ หลวงปู่ดู่ได้บอกลูกศิษย์ว่า แกรู้ไหมว่าในหลวงท่านเป็นใคร ท่านคือผู้ปรารถนาพุทธภูมิ ในปีพุทธศักราช 2523 ในคืนที่ฟ้ามืดสนิทสายลมเย็นยะเยือก พัดผ่านกุฏิของหลวงปู่ดู่ เสียงกิ่งไม้เสียดสีกันดังกรอบแกรบ เหมือนเสียงกระซิบของสิ่งที่มองไม่เห็น ขณะที่ข้าพเจ้านั้นก็คือ อาจารย์สุภรัตน์แสงจันทร์กำลังสนทนากับหลวงปู่ โดยมีเพียงแสงเทียนลิบหลี่ให้ความสว่าง หลวงปู่จ้องมาอย่างข้าพเจ้าด้วยสายตาลึกซึ้ง ราวกับจะทะลุเข้าไปในวิญญาณก่อนที่ท่านจะเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงหนักแน่น เคยได้ยินเรื่องการแบ่งภาคไหม บรรยากาศรอบตัวเย็นวาบขึ้นมาทันที ข้าพเจ้ารู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวแน่นขนาด คล้ายถูกจับจ้องจากสายตาที่มองไม่เห็น และเขาได้ตอบว่าเคยครับ ในเรื่องรามเกียรติ์พระรามแบ่งภาคมาจากพระนารายณ์มีจริงหรือครับหลวงปู่ หลวงปู่ดู่เงียบไปชั่วครู่ก่อนจะตอบว่ามีจริงเหมือนกัน อย่างหลวงปู่ทวดแบ่งภาคมาเกิดไงล่ะ ขณะนั้นลมหนาวพันพัดแรงขึ้นอย่างน่าประหลาด แสงเทียนสั่นไหว จนเงาของหลวงปู่ทอดยาวไปทั่วห้อง บรรยากาศราวกับมีเงามืดบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวอยู่รอบตัว เรื่องนี้เคยมีนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เรียนถามหลวงปู่เช่นกัน และท่านตอบว่ามีแต่ทำได้ในพวกหน่อพุทธภูมิ ข้าพเจ้ารู้สึกขนลุกขึ้นมาทันที คำว่าหน่อพุทธภูมิเป็นสิ่งที่ไม่ได้พูดกันทั่วไป แต่เป็นคำที่กล่าวถึงผู้ที่เกิดมาเพื่อเป็นพระพุทธเจ้า ในอดีตกาลหลวงปู่ท่านเคยบอกข้าพเจ้าว่า แกรู้ไหมว่าในหลวงท่านเป็นใคร ท่านคือผู้ปรารถนาพุทธภูมิ สิ้นคำของหลวงปู่ ข้าพเจ้ารู้สึกได้ถึงกระแสพลังงานบางอย่างที่ไหลผ่านตัว เหมือนมีแสงเรืองรองส่องมา บรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยพลังลี้ลับที่ไม่สามารถอธิบายได้ หลวงปู่ดู่พูดต่อถึงเรื่องอำนาจของพระผู้บำเพ็ญบารมี และกล่าวถึงการอธิษฐานจิตของพระอริยธรรมมาหลายวันแล้ว อธิษฐานให้หลวงปู่ทวดไปช่วย ให้พระไปช่วย เราก็มี กิจมากเดี๋ยวลืม จะทำให้เสียงานได้ ขณะที่ท่านพูดนั้น ข้าพเจ้ารู้สึกได้ถึงแรงกดดันบางอย่างในอากาศ เหมือนมีอะไรบางอย่าง เคลื่อนตัวอยู่ในความมืด แสงเทียนพันสั่นไหว และในชั่วเสี้ยววินาที ข้าพเจ้าก็รู้สึกเหมือนเห็นเงาของชายชราผู้หนึ่ง ปรากฏอยู่ที่มุมห้อง ข้าพเจ้ากระพริบตาเงานั้นหายไป แต่ลมหายใจกลับติดขัด ขนบนล่างลุกชัน อย่างห้ามไม่ได้ หลวงปู่เหลือบตามามองข้าพเจ้า แล้วเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเรียบ อย่ากลัวแค่เข้ามาดูเฉยๆ คำพูดนั้นยิ่งทำให้ข้าพเจ้าขนลุกซู่ไปทั้งตัว หลวงปู่พูดถึงเรื่องมรณภาพของท่าน ด้วยน้ำเสียงสงบ แต่เนื้อหาเต็มไปด้วยความลึกลับ ถ้าข้าตายแล้วอย่าเก็บศพไว้นาน7 วันเผาเลย ไม่เผาก็โยนทิ้ง เดี๋ยวจะกลายเป็นการหากินกับศพ ข้าพเจ้าสะดุ้งกับคำพูดนั้น และได้บอกว่ากลัววัดจะร้าง ข้าพเจ้าทวงกลับไป แต่หลวงปู่กลับพูดกล่าวต่อ โดยประโยคที่ทำให้ข้าพเจ้ายิ่งรู้สึกเย็นเยือก เวลาจะเผาให้เผายืน ข้าจะได้ไปไหนได้ เผายืนหรือคำพูดนี้สะท้อนถึงสิ่งที่เหนือธรรมดา พระทั่วไปเผานั่งหรือนอน แต่หลวงปู่เลือกเผายืนเหมือนจะบอกเป็นในว่า แม้ในความตายท่านก็ยังไปไหนได้ก่อนที่หลวงปู่จะละสังขารมีพระอริยสงฆ์รูปหนึ่งมาเยือนนั่นก็คือหลวงปู่บุตรดาถาวโรแห่งวัดกลางชูศรีเจริญสุข หลวงปู่บุตรดากล่าวขึ้นด้วยน้ำเสียงหนักแน่นวันนี้ผมนำมงกุฎพระพุทธเจ้ามามอบให้คุณนิมนต์อยู่ต่อเถิด ถ้าไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรที่คุณปรารถนานั้นสำเร็จแน่ต่อไปคุณจะได้เป็นพระพุทธเจ้าบรรยากาศรอบตัวข้าพเจ้าในขณะนั้นเต็มไปด้วยพลังงานบางอย่าง ที่ยากจะอธิบายมันเหมือนกับว่ามีบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวในมิติที่เรามองไม่เห็นหลวงปู่เงียบไปชั่วครู่ก่อนตอบกลับมาด้วยรอยยิ้มบางๆบ้างพระอรหันต์ให้พรเราก็รับไว้ไม่เสียหายอะไรข้าพเจ้ามองลึกเข้าไปในดวงตาของท่าน เป็นดวงตาที่เห็นทุกสิ่งรู้ทุกอย่างและเหนือทุกขอบเขตของเวลาในใจของข้าพเจ้าตอนนั้นรู้แน่ชัดแล้วว่าท่านคือผู้มีจิตปรารถนาพุทธภูมิอย่างแน่นอนและเมื่อเรื่องราวปาฏิหาริย์เรื่องต่อไปค่ะในครั้งหนึ่งหลวงปู่ดู่พบกับบรมครูเสียงลมหายใจแผ่วเบาคล่องหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโยดังเพียงเบาๆในศาลาริมน้ำณวัดสแกจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแสงแดดอ่อนในยามเย็นส่องกระทบองค์ท่านขณะที่ท่านนั่งนิ่งราวกับรูปปั้น ดวงตาท่านหลับสนิทเหมือนกำลังจมดิ่งเข้าสู่ภวังค์ลึกล้ำนักปฏิบัติผู้หนึ่งซึ่งเป็นศิษย์ใหม่เดินทางมาจากกรุงเทพเมื่อมากราบท่านเขายืนมองภาพตรงหน้าอย่างสงวนใจความเงียบทำให้เกิดความรู้สึกไม่แน่ใจว่าควรจะรบกวนหลวงปู่ดีหรือไม่เขายังจำได้แม่น ถึงวินาทีที่ท่านลืมตาขึ้นท่านเอ่ยขึ้นเบาๆแต่ก้องกังวานไปทั้งจิตของเขาฉันกำลังคุยกับหลวงพ่อเกษมอยู่ที่ลำปางอยู่คำพูดนั้นทำให้ขนลุกสู้ไปทั้งร่างมันเป็นไปได้อย่างไรหลวงปู่ดู่ประทับอยู่ที่นี่แต่สามารถสื่อสารกับหลวงพ่อเกษมที่อยู่ไกลถึงลำปางได้หรือเป็นเพราะพลังจิตอันแก่กล้าของพระอริยเจ้าผู้ทรงอภิญญาหรือไม่เมื่อการเวลาผ่านไปเขาได้ศึกษาธรรมะมากขึ้นแต่รู้จักกับนิมิต มิติที่ลึกลับเกินกว่าการรับรู้ของปุถุชนและนั่นเองค่ะที่ทำให้เขากลับมาวัดสแกอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เพื่อคำถามแต่เพื่อขอขมาโทษที่เคยลงประมาทในใจและมีเรื่องเล่าปาฏิหาริย์ในคืนหนึ่ง หลวงปู่เทพโลกอุดรในคืนหนึ่งเมื่อหลายสิบปีในขณะนั้นขณะที่หลวงปู่ดูยังคงธุดงค์อยู่ในป่าดงดิบเสียงสัตว์ป่าและเสียงลมหอนทำให้ป่าทึบยิ่งดูน่าขนลุกไปอีก ในขณะนั้นท่านเริ่มรู้สึกถึงอาการของไข้มาลาเรียที่เล่นงานท่านอย่างมาก ร่างกายเริ่มอ่อนแอ เหงื่อไหลซึมทั่วร่าง หนาวสั่นจนแทบคุมสติไม่ได้ สงสัยเราคงจะสิ้นอายุขัยอยู่ที่นี่ แม้ท่านจะปล่อยวางชะตากรรม แต่ในใจลึกๆ ก็ยังคงภาวนาพระคาถาอยู่ไม่ขาด ทันใดนั้นเองในค่ำคืนอันมืดมิด มีเงาร่างสูงใหญ่ปรากฏตัวขึ้นในม่านหมอก พระธุดงค์ผู้มีรัศมีเรืองรองปรากฏกายออกมาจากความมืด พร้อมกับยื่นยาเม็ดกลมสีดำให้ท่าน และท่านก็ได้กล่าวว่า จงฉันสิหลวงปู่ดูมิอาจบอกได้ว่าพระภิกษุท่านนั้นเป็นใคร แต่ด้วยความศรัทธาและความจำเป็นท่านรับยานั้นมากลืนลงไป ไม่นานอาการป่วยที่รุนแรงก็เบาลงอย่างน่าอัศจรรย์ ร่างกายที่เคยอ่อนล้าเริ่มมีเรี่ยวแรงขึ้นมาใหม่ เมื่อเช้าวันรุ่งขึ้นท่านตั้งใจจะกราบขอบพระคุณต่อพระภิกษุท่านนั้น แต่ทว่าท่านกลับหายไปเสียแล้ว ราวกับว่าเป็นเพียงภาพลวงตา แต่ร่องรอยเท้าบนพื้นดินที่ชื้นแฉะยังคงอยู่ ภายหลังเมื่อหลวงปู่ดูได้กลับมาที่วัดสแก และเล่าเรื่องนี้ให้หลวงพ่อกันวัดพระญาติฟัง ท่านเพียงแต่หัวเราะแล้วกล่าวว่า นั่นคือหลวงปู่บรมครูเทพโลกอุดร ท่านเป็นพระผู้ใหญ่ที่อยู่เหนือกาลเวลา ท่านเฝ้าพระพุทธศาสนา คอยประคับประคอง เหล่าผู้ปฏิบัติธรรมให้ก้าวไปสู่หนทางแห่งมรรคผล และมีเรื่องเล่าปาฏิหาริย์เรื่องต่อไปค่ะ คืนวันอาสาฬหบูชา เป็นคืนที่ดึกสงัดและเปี่ยมไปด้วยพลังอันศักดิ์สิทธิ์ หลวงปู่ดู่เตรียมประกอบพิธีอธิษฐานจิตณโบสถ์วัดสแก ภายในนั้นเต็มไปด้วยพระเครื่องจำนวนมากที่ท่านสร้างขึ้น ท่านโยงสายสิญจน์จากโบสถ์ไปถึงกุฏิล็อกประตูหน้าต่างทั้งหมดอย่างแน่นหนา และประกาศต่อศิษย์ที่อยู่ในบริเวณนั้น คืนนี้ฉันจะเชิญองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระอริยสาวกและครูบาอาจารย์ทั้งหลาย มาร่วมอธิษฐานจิตขอให้ทุกคนตั้งจิตให้ดี เมื่อเวลาสองยามมาถึงหลวงปู่ดู่จุดธูปเทียนนั่งลงในสมาธิ และเริ่มต้นภาวนาบรรยากาศรอบข้างเริ่มเงียบสงัด จนได้ยินเสียงลมหายใจของผู้ที่ร่วมพิธี และสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น เสียงสวดมนต์ดังก้องออกมาจากโบสถ์เสียงนั้นดังกระหึ่มไปทั่วศาลา แม้ว่าโบสถ์จะปิดล็อกสนิทแต่ไม่มีใครอยู่ภายในนั้นเลย แม้แต่คนเดียวก็ตาม เสียงสวดมนต์นั้นชัดเจนน่าเกรงขาม และแฝงไปด้วยพลังที่ยากจะอธิบาย เป็นเสียงแห่งพลังบุญญาฤทธิ์ที่มิอาจหาขอบเขตได้ ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ต่าง รู้สึกขนลุกซู่ไปทั่วร่าง บางคนถึงกับหลั่งน้ำตาโดยไม่รู้ตัว เพราะตระหนักได้ว่าตนเองกำลังอยู่ในเหตุการณ์ที่อยากจะพบเจอได้ในชีวิต หลังจากพิธีเสร็จสิ้นหลวงปู่ดู่เพียงยิ้มเบาๆ และกล่าวว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระอริยสาวกและครูบาอาจารย์หลายท่าน ท่านเมตตารับรู้การสร้างพระเครื่องในครั้งนี้แล้ว จากนั้นพระเครื่องรุ่นนี้ ของหลวงปู่ดู่ก็กลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เลื่องลือไปไกล มีผู้พบเห็นพระธาตุเสด็จขึ้นที่องค์พระเครื่อง ผู้ที่นำไปบูชาต่างพบเจอแต่สิ่งอัศจรรย์ในชีวิต หลวงปู่ดู่พรหมปัญโยคือพระผู้ทรงอภิญญา ผู้มีจิตอันแก่กล้าและเป็นดั่งสะพานเชื่อมต่อไปยังมิติที่สูงส่ง เหนือโลกิยะ ท่านไม่เพียงแต่เชื่อมต่อพระอริยเจ้าที่ละสังขารไปแล้วและยังสามารถติดต่อกับเราผู้ทรงธรรมในภพภูมิต่างๆ เรื่องราวของท่านไม่ใช่เพียงตำนานที่เล่าขานแต่มันคือปรากฏการณ์ที่เหล่าศิษย์ของท่านต่างได้สัมผัสด้วยตนเอง และนี่เองคือเหตุผลว่าทำไมแม้เวลาจะล่วงเลยมาหลายสิบปี แต่บารมีของหลวงปู่ดู่ยังคงอยู่ และจะคงอยู่ตลอดไปตราบจนการสิ้นยุคพุทธศาสนา ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มา เนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สาธุ